มาจ้าทุกคน มาเด้อจ้าไปดูกันว่าไข่ ไก่มันสิออกไข่บ่จ้ะ นี่นะคะสองตัวของเรา นี่จ้ะ พูนนะคะ อันนี้ก็คือสวนน้อยๆหลังบ้านนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะทุกคน อันนี้ก็คือ กรงชั่วคราวเด้อจ้ะ ก็คือบุ๋มกำลังทำข้างหลังอยู่ ก็จะเอาไก่ไปไว้ข้างหลังพุ่นค่ะ ก็รื้อเต็นท์รื้ออะไรออกแล้ว ก็จะเอาไก่ไปไว้พุ่นเด้อจ้ะ นี่จ้ะก็ปล่อยให้เขาเคลียร์ตรงนี้ก่อนให้เขากินถากให้มันหมดก่อนจ้ะ ให้เขากินทากให้หมดก่อนแล้วบุ๋มก็สิเอาอัน ก็สิเอาผักมาลงเด้อจ้ะ ป้าดพี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ลาโอ้ลา ปาด สองไข่จ้ะทุกคน ว้าว อีพออีเมไข่หน่วยใหญ่อยู่ไดจ้ะ อย่าโฟกัสที่มือเด้อจ้ะพี่น้อง ทำสวน ปาดอีพออีเม อืมอันนี้ไข่ใหม่ๆเลย จากตัวใดเนาะนี่สงสัยตัวนี้สีน้ำตาลหรือเปล่า พี่น้องจ๋าส่วนอันนี้ อันนี้บุ๋มก็คือเอามาหลอกให้เขาไข่นะคะ นี่จ้ะว้ายพี่น้อง ดีใจ ดีใจ กว่าถือเลขพุ่นเด้อจ้ะซื้อเลขบ่ค่อยถือ เลี้ยงไก่เด็กได้ไข่พร้อมพุ่นนะ ว้ายอีพ่ออีแม่จ๋า โอ้โห นี่จ้ะ อือฮะ เอากับ ปิดไว้บัดที่นี่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ